อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวอ่าของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับอ่าใน Facebook จะเพิ่มผู้ติดตามยังไงก็ มาดูผมได้เลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า เอส เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม เนาะแบบนี้อ่าแล้ว enter ไปได้เลยนะครับอ่าลองสักหน่อยนะครับอ่าก็เว็บไซต์ใช้งานก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าใครมีดีแล้วแบบนี้นะ ให้ทำการลงชื่อก็ใช้ได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครใช้งานกันเลยนะอ่าชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านยารหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้อ่าอีเมลนั้นนะครับ สามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริง ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมด้วยนะครับ เมื่อทำการกรอกแล้วนะครับ ติ๊กแล้วนะครับทำการสมัครใช้งานอ่าแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันได้เลยนะครับ เมื่อเราล็อกอินมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันนะครับ หมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ จะเป็น Facebook นะครับ เป็นอ่า TikTok และเป็น ไอ จี หรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ ก็ทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการจะเพิ่มอะไรนะครับ จะมีเพิ่มยอดไลค์นะครับ ไลค์คนไทยนะ อาจจะเป็นคนไทยทันทีอะไรแบบนี้นะครับ มีหมดคนดูอีโมจินะครับ คนไลฟ์สดนะครับอ่าแชร์โพสต์นะครับ รีวิวแฟนเพจ ติดตามแฟนเพจอะไรมีหมดนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้อ่าก็จะเป็นแชร์โพสต์บันทึกอะไรอย่างนี้ก็มีหมดนะครับของ TikTok เนาะอ่าสามารถมาเลือกดูกันได้ ส่วนผมก็จะมาหาเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ ตัวนี้อ่าแล้วดูตรงบริการ บริการทุกคนเลือกได้เลยนะว่าต้องการแบบไหนอ่ะผมก็จะเอาตัวนี้นะครับอ่าแล้วเจอคำอธิบายนะครับกับหมายเหตุให้ทุกคนทำการอ่านกันก่อนนะครับ ตรงนี้พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับง่ายๆเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์ของเราทำการก๊อปและกดวางได้เลยอ่าแล้วเจอหัวข้อจำนวนนะครับ อันนี้คือยอดจำนวนผู้ติดตามที่เราต้องการจะเพิ่มเนาะหรือว่าอ่าขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ สูงสุดก็สามแสนอ่ะผมก็ปั๊มไปร้อยหนึ่งเนาะอ่าพอปั๊มไปแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายจะเด้งขึ้นมานะครับ ก็กดไปส่งไปเลยนะครับอ่าระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ ในการสั่งซื้อตัวนี้นะอ่าก็ง่ายสุดๆเลยนะครับอ่าระหว่างที่ทำการรอขออนุญาตดูยอดเดิมจะเป็นหนึ่งสองหนึ่งตัวนี้นะครับให้ทุกคนจำไว้อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์กันต่อนะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับ อยู่ตรงนี้รหัสออเดอร์นะครับ อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ สามารถแจ้งเขาได้นะ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับอ่าหรือเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปอ่าแจ้งเขาได้เลยนะครับ เพียงแค่ก๊อปไปเนาะอ่าแล้วจะมีหัวข้อลิงก์บอกนะครับ มีค่าใช้จ่ายที่เราจ่าย ปริมาณที่เราเลือกนะครับ บริการที่เราเลือกนะครับ กับสถานะอ่าของระบบที่บอกเราอยู่นะครับ ตอนนี้อ่ะหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับอ่ะการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่สี่ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะ จนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับ ก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับเอาเรามาดูยอดผู้ติดตามกันนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ สองร้อยสามสิบ คนแบบนี้เลยนะครับ ในการปั๊มผู้ติดตามก็ไวมากๆเลยนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์ตัวนี้นะอ่าถ้าใครนะสนใจปั๊มผู้ติดตามปั๊มไลค์ปั๊มอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมารับอ่าชม เว็บไซต์นี้ก่อนได้เลยนะครับเนาะก็สามารถเลือกดูกันได้ ก็ถูกใจก็เลือกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนอ่าสวัสดีนะครับ